แป๊บๆเลยนะ ก็จะปีใหม่อีกแล้ว ก็เลยอยากจะ recap ช่องตัวเองว่ะแบบว่าเริ่มแรกจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างวะผ่านอะไรมาบ้างวะเนี่ย ก็คือมาดูแล้วก็มาเช็คไอ้เชี่ย2010เลยเหรอ <laughs> แต่จริงๆ 2010อะผมยังไม่ได้ทำช่องหรอก ผมมาทำช่องจริงๆจังๆก็น่าจะช่วง 2011 2012 ป่ะสำหรับผมเนี่ย ยอดผู้ติดตาม 200,000 นี่มันเยอะมากเลยนะก็อยากรู้อ่ะ เพราะว่าผมก็ลืมแล้วว่าตัวเองตอนนั้นเป็นยังไง ผมตอนนั้นกับผมตอนนี้ก็คงไม่เหมือนกันอะแล้วก็เพิ่งมาสังเกตครับว่าตัวเองเนี่ยลง โอ้โห ยังลงอะไรนักหนาเนี่ย 1,300 รายการไหนขอดูอันนี้หน่อยสิผมเปิดอันนี้ไว้ อันนี้น่าจะเป็นเกมแรกๆที่ผมเอามาเล่น
สวัสดีครับผม Di5trotion นะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาคุณไปเล่นเกมที่เรียกได้ว่ารวมทุกสิ่งทุกอย่างของเกม Family ไว้ในเกมเกมเดียว โอ้โห เกมอะไรวะนะครับ มีไอ้โลน นะครับนี่พระเอกเปิดตัว
อ๋อไอเกมนี้พ่อตามหาลูกชายนี่หว่า
แล้วแมวกูกระต่าย ฟาบฟาบช่วยนะครับ กด A กับ S เพื่อเตะเตะต่อยต่อยเตะเตะต่อยต่อยอ่ะ
ครับครับ
นี่อุ้ย
ก็เล่นเก่งดีนี่
โอ้ย
โอ้โหแล้วโดนต่อยยับเลย
นี่กด B เอ้ยกด S เพื่อหยิบของแล้วฟางนี่มันกระพริบกระพริบอย่างนี้กลายเป็นระเบิด
เก่งจังเลยครับ
นี่ นะครับ ไอตัวข้างล่างหลุดมาจากไหนไม่รู้ถีบมันไป
มันยังมีให้เล่นอยู่ปะวะแต่แบบ
โอเค เรา
เกมมัน <laughs> มันเป็นเกมเว็บไง โอ้โอ้โอ้ โอ้ <laughs> อ่านยัง
อ้าว
อ๋อโอ้โอ้
เหี้ยวิ่งชนฉากก็ไม่ได้
แล้วไปวิ่งอะไรตรงนั้นวะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันงง
โอ้ อ้าวตายห่าเฮ้ยทีสุดท้ายแล้วนะ
ที่หนีสูตรก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
นะ นั่น
<laughs> ยังอีกเหรอ ยังจะเดินตรงนั้นอีกเหรอ
จะพ่ายเขาแล้ว
อ๋อผมพยายามรวมบอส
ยัง มึง
แล้วมันก็ยังไม่ตาย
โอ้โหอนาใจจริงๆโดนบอกเล็กชน โอ้โห
<laughs> แม่แต่ คือ มันเป็นลิงก์อะไรไปแล้วก็ไม่รู้ครับอันเนี้ย <laughs> กดแก้ไขได้ไหมลิงก์เต็มๆมันอยู่ไหนอะ เนี่ย ผมไม่เชื่อหรอกว่ามันจะปิดไปแล้ว เข้าไม่ได้แล้ว ก็แต่เกมมันเยอะมากในเว็บเนี้ย ไปเจอมาเว้ยแล้วก็เอามาเล่น ก็ขยันเนาะ ดูดิดูความขยันดิ กูทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ ต้องดู part แรกปะ แป๊บนะ
Hell yeah, get something to taught in my style.
พูดอะไรอ่ะ
Freeze! แช่แข็ง I said freeze! ว่าใครแช่แข็ง
อะไร ไม่ แช่แข็งอะไร ไม่เข้าใจ อ้าวเราไป reload ไป reload ทำไมอ่ะ <laughs> ทำเฮียอะไร <laughs> แล้วดูยังใช้ไม่ถูกๆอยู่เลยครับอันเนี้ย ไหน <laughs> ไหนดูดิ คอมเมนต์เป็นยังไงนะ มาเช็คชื่อ มีคนขุดเต็มเลยเนี่ยปีที่แล้ว7 เดือนที่ผ่านมา6 เดือนที่ผ่านมา <laughs> ล่าสุดคือเท่าไหร่2 เดือนมาเช็คชื่อครับ <laughs> มันแนะนำเลยตอนนี้ฉันงง แต่ก่อนผมบ้า intro มาก นะครับคือทุกๆคลิปของผมอะแม่งจะต้องแบบ intro กูจะต้อง perfect เว้ย เป็นโรคเหี้ย ดูความแบบ มึงเอาความขยันนี้มาจากไหนวะ ไม่ค่อยเข้าใจ ขยันจะจัด เคยเล่น Minecraft ด้วยวะทำได้ไงวะ ตายป่ะอันเนี้ยดูแล้วเนี่ยดูตายเรียบร้อย <laughs> พอมาย้อนดูตอนนี้ก็คือแบบ เนี่ยกูมาไกลขนาดนี้เลยเหรอวะจริงๆวันนี้ไม่ได้จะแค่แบบ มาย้อนดูช่องตัวเองเฉยๆหรอกว่าใน ปีหน้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงผมตัดสินใจแล้วล่ะครับ แหมพูดเดี๋ยวเข้าโหมดซีเรียสเลย ก็คือปีหน้าเนี่ย <coughs> ก็คือปีหน้าผมเนี่ยมีแผนว่าตัดสินใจไปแล้วว่าคือผมเนี่ยก็คือแบบ ก็คือมันก็จะเป็นแบบ แบบว่าก็คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ก็คือว่า <laughs> ไม่ได้พูดสักทีเนี่ยครับจริงคือผมมีแผนจะเปลี่ยนชื่อช่อง มานานแล้วครับ ผมว่าเดี๋ยวให้ดู ก็คือ ช่วงที่ทำช่องมาเนี่ยนะครับตลอดระยะเวลามาเนี่ย ผมน่าจะเริ่มทำช่วงแถว2011 ปลายๆ2011แหละแล้วก็ ช่องมันเริ่มโตช่วง2012ค่อยๆโตขึ้นโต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 นะครับแล้วผมหายไปช่วงนึงถูกไหม ผมหายไปประมาณช่วงปี2017ก็คือตอนนั้นผมตัดสินใจเน้นงานประจำเลยก็คือ เอาดีเรื่องงานหลักเพราะว่าช่วงนั้นก็เหมือนกับว่าหมด passion ก็ว่ากันตามตรงนะ ด้วยความที่ตอนนั้นก็คือได้ทำงานที่ตัวเองชอบ ก็เลยเหมือนกับว่างั้นเอาดีทางนั้นไปเลยก็หายไป 3-4 ปีได้นะครับกลับมาทำอีกทีก็น่าจะช่วง Resident Evil 2เพิ่งประกาศแล้วผมก็กลับมาทำ เนี่ยกลับมาเล่นช่วงนี้แหละแล้วก็ มันก็เป็นช่วงโควิดด้วยเนาะแล้วผมก็ บวกกับ งานประจำที่ทำอยู่ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม โอเคในช่วงระยะเวลาที่กลับมาเนี่ยก็จริงๆช่องมันกลับมาโตอีกทีก็คือตอนที่ ได้เล่น Among Us กับ แก๊งใส่นัวแหละครับใช่ปะใช่ ก็คือพี่เอกชวน พี่เอกชวนไปเล่นก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าที่ช่องเติบโตได้ก็มีพี่เอกกับแก๊งใส่นัวเขาช่วยมาตลอดนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางนู้นจริงๆนะ เพราะว่าถ้าไม่มีแก๊งนู้นนะผมว่าคงอยู่แถวๆเนี้ย <laughs> แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่แค่พี่เอกหรือแก๊งใส่นัวหรอกก็มีคนอื่นด้วยนะครับมี แก๊ง สูงอายุอย่างเช่นไม้กับ ตะกิดนะ แล้วก็มี <laughs> คนดูนะครับจากช่องอื่นๆก็มีนะครับแล้วก็มี สมาชิกบางคนก็เป็นแบบ Subscriber ตั้งแต่ยุคแรกๆเงี้ย ยุคที่ผมทำช่องแรกๆอ่ะก็แบบ ก็เห็นผมกลับมาแล้วก็ตามมา support อันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะครับแต่เรื่องชื่อเนี่ย เป็นเรื่องที่ผมตั้งใจมาตั้งนานแล้วว่าจะเปลี่ยนตั้งแต่แรกเพียงแต่ว่าผมยังนึกชื่อไม่ออก <laughs> นั่นแหละปัญหา ก็คือ จะเอาชื่อเหี้ยอะไรดีวะ จนกระทั่งตอนนี้ผมได้ชื่อแล้วรอเวลาแค่นั้นเองแล้วก็รอ ทำนู่นทำนี่ปรับโลโก้นู่นนี่นั่น แล้วก็ในปี 2025 นี้นะครับ ก็จะ ขยับขยายแล้ว ผมจะไม่ได้ live stream แค่ใน YouTube อย่างเดียวแล้ว ผมจะขยับไป Twitch ด้วยนะครับ ก็ใครที่สะดวกดูบน Twitch ก็ไปตามดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ live stream แบบ 2 แพลตฟอร์ม 2 ช่องทางไปเลย ไม่ย้ายนะ แต่ทำพร้อมกันไปเลย นะครับ ผมจะไม่ขี้เกียจ ถึงแม้จะขี้เกียจก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ขี้เกียจแต่มันก็ขี้เกียจอยู่ดี ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> คลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะใช้ชื่อว่า Di5trotion นะครับ แล้วก็ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะครับ มันถึงเวลาแล้วแหละที่ผมจะต้องเปลี่ยนตัวตนใหม่ ไม่เปลี่ยนหรอก เหมือนเดิมแหละไอ้เหี้ย เปลี่ยนทำไม แค่เปลี่ยนชื่อเฉยมันไม่ได้มีอะไรหรอกแล้วก็ ชื่อนี้มันก็เท่ดี ฉันชอบ ต่อไปนี้ทุกคนผมจะใช้ ชื่อช่องว่า
ฉันไม่แค่ ใจยังไม่จะไหลเพื่อฉันมันความโหดร้ายในเลือดกัดกินใจฮัลโหลหัวไหลโหดสุดๆ